วันนี้มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะพามาชมความแตกต่างนะคะว่าระหว่างแต่งกับไม่แต่งมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเดิมๆเลยที่รถไม่แต่งนะคะ เป็น Suzuki Swift จี แอล เอ็กซ์ นะคะ จี แอล เอ็กซ์ Navy นะคะ แล้วก็แต่งกับตัวนั้นนะคะ พาไปดูตัวนั้น ตัวนี้จะเป็นแต่งนะคะ ใส่ชุดแต่งรอบคัน แล้วก็มีสติกเกอร์ มีทำล้อปัดเงานะคะ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์หลังคาดำนะคะ พาดูรอบๆก่อน วันนี้แดดร้อนมาก ลูกค้าหลายคนนะคะถามมานะคะว่าถ้าแต่งแล้วออกมาจะเป็นยังไงก็คือจะประมาณนี้นะคะ บางคนก็อาจจะเปลี่ยนชุดแต่งอาจจะไม่ชอบชุดแต่งชุดนี้ หรือว่าจะเป็นสติกเกอร์แบบอื่นเราก็มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ หรือว่าลูกค้าจะเอาเป็นล้อพ่นดำก็ได้ ถ้าเกิดไม่ชอบล้อปัดเงาเราก็มีแบบให้ดูนะคะ อันนี้จะพามาดูไม่แต่ง คือถ้าใครชอบส่วนลดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานถึง สี่ ปีเลยนะคะ ดาว ยี่สิบห้า ผ่อน สี่สิบแปด งวด แล้วก็มีดอกเบี้ยให้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยากจะเอารถเปล่าไปแต่งเพิ่มก็ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เลย ครับ ค่ะ พาไปดูอีกค่ะ อ่ะ อีกรอบหนึ่งเผื่อแบบชอบแต่ง ตัวนี้นะคะก็คือจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ใช้เงินออกรถ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่งให้แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ หรือถ้าอยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีเราก็มีให้เช่นเดียวกันค่ะ หรืออยากได้ส่วนลดยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปตรงนี้เลยนะคะ โอ้ย วันนี้ร้อนเหลือเกิน ก็โบวี่ก็จะฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าอยากได้รับการบริการดีๆ ก็นึกถึงโบวี่ซูซูกินะคะ โบวี่ก็ทำตรงนี้มาเป็นระยะเวลา แปด ปีแล้วนะคะ ปล่อยรถไปแล้วก็ไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย คันนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ นี่เลย หรือถ้าใครอยากจะมาทดลองขับก็ติดต่อมาได้นะคะ โทรหาโบวี่เบอร์นี้ได้เลยเนาะ โอเค โบวี่ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ